สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ๊มีที่ดินนครนายกแปลงเล็กราคาถูก ใกล้กับอำเภอบ้านนาค่ะ ห่างจากแยกบ้านนาเส้นนี้ค่ะ ไปเพียง สาม กิโลเมตรนะคะ มุ่งหน้าไปแยกบางอ้อนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ พื้นที่ สี่ไร่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวายกแปลงเพียงไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ หากเดินทางมาจากแยกบ้านนานะคะ ก็จะมุ่งหน้าแยกบางอ้อค่ะ ผ่านสวนน้ำนครนายกไปเพียง หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ เห็นป้ายบอกทางหลวงโยธาธิการ สองศูนย์หนึ่งสี่ ตำบลพิกุลออกเลี้ยวซ้ายมา หกร้อย เมตร ก็จะเจอที่ดินอยู่ฝั่งขวามือตรงนี้เลยค่ะ
ด้านหน้าของแปลงที่ดินค่ะ ติดกับถนนทางหลวงชนบท สองศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปเจอสี่เลน แยกบ้านนาบางอ้อค่ะ เพียง หกร้อย เมตรนะคะ ที่ดินเราอยู่ในซอยนี้นะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในแปลงที่ดินนะคะ เป็นที่ดินเปล่าขนาด สี่ไร่ ยี่สิบสี่ ตารางวาค่ะ เดิมเจ้าของก็เป็นเจ้าของที่ดินแปลงติดถนนนี้นะคะ หน้ากว้างไปถึงเสาไฟฟ้านู่นเลยนะคะ ท่านแบ่งขายแปลงแรกเนี่ยค่ะ เพื่อนบ้านก็มาซื้อถมแล้วก็สร้างบ้านหลังนี้นะคะ ของเราค่ะก็จะถัดจากแปลงนี้เข้าไปนะคะ ข้างเคียงก็มีเป็นเพื่อนบ้านทำสวนแบบนี้ค่ะ แปลงแรกก็ท่านแบ่งขายไปแล้วนะคะ เพื่อนบ้านก็มาสร้างบ้านแบบนี้อยู่นะคะ จากถนนหลักลาดยาง สองศูนย์หนึ่งสี่ นะคะ มาแปลงที่ดินเพียง ยี่สิบ เมตรค่ะ แนวเขตของแปลงที่ดินของเราก็คือจะเป็นรูปแบบนี้เลยนะ ตามผังโฉนดที่อู้ขึ้นให้ค่ะ เพื่อนบ้านที่ซื้อไปก็มาถมดินนะคะ ล้อมรั้วเนี่ยค่ะ ตรงก็ปลูกต้นกระท้อนไว้ร่มเย็นมากๆเลยนะคะ นี่คือด้านหลังของแปลงที่อยู่ติดถนนค่ะ ข้างเคียงเพื่อนบ้านก็เนี่ยค่ะ ซื้อถมตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนัดนะ ทำเลเหมาะมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ของเราอยู่ใกล้ตลาดนัด ตำบลพิกุลออกเลยนะคะ
ค่ะที่ดินของเรานะคะก็จะยาวไปตามแนวของถนนนะคะ ซึ่งท่านเจ้าของแบ่งไว้สำหรับเข้าออกนะคะ ก็จะสลักหลังโฉนดให้เราใช้ที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะคะ ท่านเจ้าของเดิมก็เป็นบ้านสวนอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นสวนผลไม้รวมค่ะ ที่ดินของเราก็จะติดกับลำรางของท่านนะคะ ซึ่งท่านใช้น้ำในการรดต้นไม้ในสวนมีพืชพวกมะยงชิด กระท้อน มะม่วงค่ะ ผลไม้รวมค่ะ เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ สี่ไร่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวาเพียง สองล้านสองแสนบาท ราคานี้ท่านเจ้าของเสียค่าใช้จ่ายค่าโอนค่าภาษีให้ทั้งหมดค่ะ
ด้านข้างของแปลงนะคะ ด้านหน้าหันหน้าออกทิศเหนือนะ ข้างเคียงก็มีค่ะเป็นบ้าน เพื่อนบ้านซื้อไปนะคะ ตรงนี้สี่ไร่นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่ดินเดิมของท่านเจ้าของนะคะ ที่เป็นบ้านสวนอยู่ตรงนี้ สงบร่มเย็นนะคะ ข้างเคียงก็มีเพื่อนบ้านนะ มีเป็นตลาด เดือนละสี่วันนะคะ อ่า นี่ค่ะ ที่ดินของเราก็คือที่ไถพรวนไว้เตรียมทำนาปีละสองครั้งค่ะ ด้านข้างก็คือติดกับแปลงเดิมที่มีลำรางนะคะ เป็นบ้านหนึ่งหลัง นี่ บ้านสวนท่านเจ้าของหนึ่งหลังนะคะ แล้วก็มี บ่อเลี้ยงปลาแบบนี้เป็นวิถีธรรมชาตินะคะ อยู่ใกล้กรุงเทพบ้านสวน สวยๆเลยนะ
ด้านข้างของแปลงที่ดินนะคะ ก็จะติดกับถนน ที่ท่านเจ้าของเดิม ยกให้ใช้ร่วมกันนะคะ สลักหลังโฉนดค่ะ ท่านที่เป็นเจ้าของใหม่นะคะ ท่านก็จะสลักหลังให้ทุกแปลงนะคะ จะมา ถือเก็บเก็งกำไรหรือจะแบ่งจัดสรรนะคะ ล็อกละ หนึ่งไร่สองไร่ก็จะได้ถนนด้านข้าง หน้าแปลงแบบนี้ทุกแปลงเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านสวนของ เจ้าของเดิมนะคะ ท่านก็ยังใช้ชีวิตอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ มีบ้านหนึ่งหลังแล้วก็ ผลไม้รวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะยงชิด กระท้อน มะม่วง ลองกอง ให้ท่านเก็บผลผลิตขายได้ทั้งปีค่ะ
เป็นที่ดินแปลงเล็กนะคะ อยู่ในชุมชนค่ะ ถือเก็บเก็งกำไรหรือจะมาแบ่งล็อกขายก็น่าสนใจนะคะ ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ มีทางเข้าออกส่วนตัวนะคะ สลักที่โฉนดนะคะ ให้เราได้ใช้เข้าออก เลี้ยวซ้ายนะคะ ไป ถนนสี่เลนแยกบ้านนา บางอ้อค่ะ เพียง หกร้อย เมตรนะคะ หากเลี้ยวขวานะคะ ตามถนนเส้นนี้ก็จะไปเจอถนนสี่เลนสุวรรณศรนะคะ เลี้ยวขวาไปตัวเมืองนครนายกค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นบ้าน ที่ท่านเจ้าของแบ่งขายไปนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ อยู่ในชุมชนตรงนี้ก็จะเป็นโรงงาน แล้วก็มีตลาดนัดนะคะ เดือนละสี่วันค่ะ
ค่ะมุ่งหน้าไปก็จะไปเจอกับสี่เลนสุวรรณศรนะคะ ผ่านทางเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร ทางเข้าโรงเรียนนายร้อยจปรแล้วก็เข้าเมืองนครนายกเพียง สิบเก้า กิโลค่ะ